คุณมีเป้าหมาย ต่อชีวิต คุณมีสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่า มีหรือเปล่า คุณอยากจะเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนสิ่งที่คุณมีตอนนี้ให้กลับกลายไปเป็นสิ่งที่คุณอยากได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเป้าหมาย คุณจะไปถึงมันอย่างแน่นอน เมื่อคุณไม่มีเป้าหมาย มันจะทำอะไร คุณจะไม่รู้ว่าคุณจะเดินไปยังไง คุณไม่รู้ว่าคุณรักอะไรชอบอะไร คุณไม่รู้ว่ามันจะเริ่มจากไหน คุณไม่รู้ว่าจะไปมองหาความเป็นไปได้จากไหน ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย คุณจะใช้ชีวิตแบบเลื่อนลอย คุณจะยอมจำนนกับทุกปัญหา คุณจะยอมจำนนกับบางใครบางคนที่เหยียบย่ำคุณ คุณจะยอมจำนนกับคำพูดที่เขาเหยียบคุณแล้วคุณเล่าคุณเหยียบคุณเล่า คุณจะไม่เห็นความผิดปกติในนั้น คุณจะยอม คุณจะคิดว่าทั้งๆที่จิตใต้สำนึกคุณบอกว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้น แต่ใครบางคนบอกว่าแกน่ะไม่เก่งหรอก แกทำอะไรก็ไม่ได้หรอก เดี๋ยวแกก็เจ๊ง คนอื่นเขาไม่เห็นทำได้เลย แล้วน้ำหน้าอย่างแกเหรอจะทำได้ คุณยอมกับคำพูดแบบนั้นมานานกี่ปีแล้ว เพราะคุณไม่มีเป้าหมาย คุณไม่ฮึดสู้ คุณไม่รู้จะไปยังไง คุณไม่รู้จะเริ่มยังไง คุณไม่รู้ว่าการทำเงินเนี่ยมันต้องทำยังไง พูดได้เพราะอะไร เพราะโค้ชเคยเป็น โค้ชเคยเป็น คนเขาอะไรนิดๆหน่อยๆ โอ้ยอม ยอม เพราะเห็นว่าเขาเก่งกว่า เพราะคิดว่าเขาเก่งกว่า ยอมเขาไปหมด โค้ชเคยเป็น เป้าหมายของคุณ คุณรักเป้าหมายคุณ มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่า พวกงูจงอาง งูจงอางหวงไข่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนมาใกล้ไข่มัน มันจะทำอะไร ทำทุกวิถีทาง ทำทุกวิถีทางเพื่อจะปกป้องไข่มัน ถูกไหมคะ คุณเคยดูสารคดีประเภทแบบนั้นไหม มันจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง แม้สิงโตแม้อะไรก็แล้วแต่ มันจะฟู่ มันจะแบบว่า ทำให้เห็นมึงอย่ามาใกล้กู มึงอย่ามาใกล้ลูกกู มึงอย่ามาใกล้ไข่กู กูฆ่ามึงตาย นะ เปรียบเสมือนได้ว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณมีเป้าหมายอันใดอันหนึ่ง ที่คุณเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณรักเป้าหมายคุณ คุณจ้องที่จะเอามันมาให้ได้ คุณจับจ้องอยู่กับเป้าหมาย คุณจะไม่แคร์คำลบๆของคนอื่น คุณจะไม่แคร์บอกว่าแกทำไม่ได้หรอก คุณจะไม่แคร์กับคำว่าทำไปทำไม ไม่เห็นมีใครทำได้เลยแบบเนี้ย มองดูสิไอ้นั่นมันก็เจ๊งไปแล้ว ดูสิไอ้นั่นมันก็ไม่ดีแล้ว ดูสิไอ้นั่นมันทำมาคนสมน้ำหน้ามันจะตาย คุณจะไม่แคร์ คำเหล่านี้ ถ้าคุณเอาเป้าหมายของคุณ คุณตั้งมั่นในเป้าหมายของคุณ คุณเชื่อว่ามันจะทำได้ คุณเชื่อ ว่าไม่มีอะไรที่จะมาขวางคุณ คุณรู้ว่าเป้าหมายคุณจะได้มันมาแน่นอน คุณจะไม่เชื่อคำลบๆพวกนี้ คำลบๆพวกนี้มา คุณจะไม่รู้สึกกับมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เป้าหมายมันมั่นคง คุณอยากได้มันจริงๆ บางครั้งความคิดลบของตัวเองก็ขึ้นมา เฮ้ย ฉันจะทำได้ไหมวะ คนรอบข้างไม่เห็นใครทำได้เลย เฮ้ย เมื่อวานเนี้ย ฉันไปเจอใครเขาขายของเหมือนฉันนี่แหละ โดนคนด่าเต็มเลย โดนคนสมน้ำหน้าเต็มเลย เฮ้ย ฉันจะทำได้ไหมวะเนี่ย สามีฉันไม่ให้ทำว่ะ อุ้ยถ้าฉันทำแบบนี้แล้วสามีฉันจะว่ายังไงวะ แฟนฉันจะว่ายังไงวะ ภรรยาฉันจะว่ายังไงวะ คุณแม่บ้านฉันจะว่ายังไงวะ เฮ้ยทำอย่างนี้ไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ลูกมันจะอายคนหรือเปล่า แม่มันออกมา พูดเปล่าๆในกล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันจะน่าอายหรือเปล่าวะ ลูกฉันจะอายกับคนใครหรือเปล่าวะ ความคิดลบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป้าหมายมันมาก มันใหญ่มากพอ ความต้องการเป้าหมายนั้นมากพอ คุณจะไม่สนใจความคิดลบของตัวเอง คุณไม่มีแม้แต่ จะคิดลบได้นาน มันไม่มากกว่าหนึ่งความคิดลบของคุณ มันจะเกิดขึ้นมา แต่เมื่อไหร่มันเกิดขึ้นมา ความคิดลบนั้นคุณจะทลายไปด้วย ความเชื่อของคุณ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของคุณ คุณเชื่อมันมากเกินพอหรือเปล่า คุณมั่นหนักแน่นกับเป้าหมายคุณหรือเปล่า เหมือนนักมวยนะคะ เขาชกกันเนี่ย เขาจะจ้อง ถูกไหม เขาจะจ้องทุกสิ่งทุกอย่างของคู่ต่อสู้ เขาจะต้องตั้งหมัด ป้องกัน แล้วก็ต่อย ป้องกัน ต่อย เขาจะจ้องอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คู่ต่อสู้ ปล่อยที่ว่าง ละทิ้งที่ว่าง ข้างตัว เขาจะเล่นงานทันที นั่นเป็นเหมือนว่าคุณจ้องเป้าหมายของคุณ จ้องที่เป้าหมายของคุณได้ มากเท่าไหร่ มั่นใจให้ความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นกับเป้าหมายของคุณมากเท่าไหร่ อยากได้มันมากเท่าไหร่ คุณรักผู้หญิงคนนั้นมากที่สุด คุณอยากได้เขามาจริงๆ ความที่อยากได้เขาน่ะมันมากเท่าไหร่ คุณจะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป้าหมายนั้นไหม เป็นเหมือนกันกับแม่งูจงอาง เป็นเหมือนกันกับนักมวย